วันนี้เราจะมาทำข้าวทรงเครื่องนะคะ อันนี้แช่ถั่วไว้ทั้งคืนแล้วนะคะ จะเอามาต้มค่ะ ให้มันสุก มีอะไรมั่งนะคะ มันจะมีพวกถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วขาวค่ะ ก็ต้มไปนะคะ ให้มันสุกก่อน ข้าวที่เราจะหุงนะคะ เราก็ตำพริกไทย ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ผักชีนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ซอสหอยเข้าไป แล้วก็ตามด้วยแครอทกับมันฝรั่งญี่ปุ่นนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะ แล้วเราก็นำมาหุงนะคะ กดสวิตช์ไฟ ก็รอไปค่ะ หาฝามาปิด ก็เอาฝามาปิดไปนะคะ ก็รอให้ข้าวสุกค่ะ เนี่ยค่ะ ให้มันดีด มาดูนะคะว่าข้าวมันดีดแล้วมันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาถั่วที่เราต้มค่ะ เทลงไปเลย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็หาทัพพีมาคนมันนะคะ เนี่ยค่ะ หาช้อนมาคนมันนะคะ มือกะเฮ็ดบ่ถนัดพี่น้อง เต็มหม้อเลย พอส่งได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง ผักหอมที่หั่นไว้กะโรย แล้วก็ส่งต่อนะคะ เดี๋ยวตักไปกินค่ะ ตักมากินแล้วพี่น้อง เพื่อนๆ มันยังฮ้อนอยู่ กะแซ่บอยู่จ้ะ เพราะว่ามัน แต่ว่ามันหวานญี่ปุ่น ถั่วขาว ถั่วเหลือง ถั่วเขียว น้ำของมันจะเป็นน้ำดื่มได้อีกนะคะ แซ่บ